สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญจนวัฒน์บัวบุญ เป็นนจพของสมาคมคนพิการและผู้ด้อยโอกาสอำเภอวาปีปทุมค่ะ วันนี้นะคะเราได้ลงมาติดตามอาชีพค่ะ โครงการ จ้างงานมาตรา สามสิบห้า ความสนับสนุนช่วยเหลืออื่นใดอาชีพปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัตนาวดี ราชเจริญ อายุ ห้าสิบสาม ปี เป็นผู้ดูแลผู้พิการ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลดวงคำอายุ สี่สิบสอง ปี เป็นผู้พิการ สายตา เลือนลางสองข้างครับ
อืมได้รับการสนับสนุนจากบริษัทอะไรคะ
บริษัทโปรเกรสเซอร์วิส ซัพพอร์ตจำกัดค่ะ เป็น
จำนวนเงิน
เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
นำเงินมาซื้ออะไรบ้างคะ
นำเงินมาสร้างโรงเรือน ซื้อพ่อพันธุ์ไก่แม่พันธุ์ไก่ ลูกไก่ แล้วก็หัวอาหารค่ะ
แล้วงวดที่สองล่ะคะ
งวดที่สองมาซื้อกระชังปลา ซื้อลูกลูกปลาปลาดุก ลูกปลานิลลูกปลาตะเพียน แล้วก็หัวอาหารแล้วก็เมล็ดพันธุ์ผักต่างๆค่ะ
ค่ะ ได้รับโครงการนี้พี่รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับโครงการตัวนี้มา
รู้สึกว่าดีใจค่ะ เพราะว่าการชีวิตในชีวิตประจำวันเปลี่ยนแปลงขึ้นค่ะ เพราะว่า มีไก่ก็ได้ขายจังซี้นะคะไก่ก็ได้ขายแบบว่า มีเงินเข้ามาแล้วก็ มีเงินออม มีก็ได้ออมแล้วก็ได้ ส่งลูกเรียนนะคะส่งลูกเรียนแล้วก็ได้ก็ ชีวิตดีขึ้นนะคะ อั่นเพราะว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ เป็น ได้ รายได้ก็ตั้งแต่กี้บ่ได้ค่ะบัดนี้พอจะมีโครงการเข้ามาก็ได้เงินเดือน ก็เจ็ดแปดพันประมาณนี้แหละค่ะ นี่ขายไก่นะคะ แต่ว่าคันเอ่อรอบที่สองนี่ขายปลา ปลาก็เพิ่งได้เดือนหนึ่งค่ะคันได้ขายปลาก็สิได้คิดว่าสิได้บ่ต่ำกว่าหมื่นค่ะบ่ได้ต่ำกว่าเดือนละหมื่นเลยค่ะ
แผนงานอาชีพในอนาคตพี่อยากทำอะไรต่อไปเพิ่มคะ
กะ ไก่นี่ คันซื้อลูกไก่มาจั่งซี้มันก็ต้นทุนมันสูงเนาะค่ะ มันก็บ่ได้กำไรหลายก็เลยคิดว่าสิเพาะพันธุ์ลูกไก่เองนะคะ สิเพาะพันธุ์ลูกไก่เองแล้วก็ สิให้แบบว่าต้นเอ่อลงต้นทุนน้อยที่สุดนะคะ มันก็สิได้ได้เงินได้ได้เงินเข้ามาหลายเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะบัดนี้ปลาก็สิเพิ่มกระสังขึ้น เพราะว่า เห็นแล้วเห็นปลาแล้วว่าจั่งใดก็ขายได้เพราะว่าบ้านเรานี่ ได้ซื้อปลากินทุกลูกครัวเรือนไหมค่ะมันมัน
อืมแล้วเราไปขายที่ไหนบ้างคะ
ในในบ้านค่ะ ในบ้านแล้วก็คันมันหลายก็คือว่าง่ายก็คือ ในบ้านก็บ่พอแล้วค่ะ
เป็นหลัก
เออกับตลาดกับตลาดกับส่งตลาดก็ได้นะคะ เพราะว่าคือว่าที่เพิ่มเพิ่มกระสังอีกเป็นสิบกระสังค่ะ เพิ่มเพิ่มขึ้น ขอขอบคุณบริษัทโปรเกรสเซอร์วิสซัพพอร์ตจำกัดค่ะ เพราะว่าเอ่อโครงการเพิ่นมอบโครงการสนับสนุนโครงการดีๆมาให้ ให้ได้มีอยู่มีกิน ให้ชีวิตดีขึ้นกว่าเก่าเปลี่ยนแปลงหลายค่ะ ขอขอบคุณหลายๆขอให้บริษัทโปรเกรสเซอร์วิสซัพพอร์ตจำกัด มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอขอบพระคุณค่ะ